โอ้บาตุกตามาเห็นยังมื้ยนี่บาตุกตามัอนี่บาตุกตาสิมาขุดกระปูหน้องาขุดกระปูฮะน้องใหม่หน้าพี่น้องเนาะไปน่านี่พี่น้องเอไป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 หาไปหากระปูฮะน้องใหม่นำกันเด้อพี่น้องเด้อมาอนี้เด้อครับพาบาตกตาไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยชีวิตตามสนับบทหนาะพี่น้องเนาะไปเลยนี่บาตกตาพี่น้องโอ้ เสียงนำตกตาดพี่น้องเน่โอ้เสียงนำมาเติเท่องคนพี่น้องเลยป้ามวนขนาดนี่บ่าวตกตาไปหางมหอยเนาะพี่น้องเนาะนี่แถนเต็มเต็มนี่พี่น้องหางมหอยหาขุดน้ำไม้พี่น้องกระปูร้ายเลยแถวนี้กระปูพี่น้องเลยกระปูหลากหลายเลยนี่พี่น้องเอาบ่าวตกตามาหากระปูเด้อพี่น้องเด้อ น่โอ้ยนำตกมาเตะเทิงคนนี้จังกระปูวะนี่ได้กระปูแล้วพี่น้องโอ้กระปูไลยแล้วพี่น้องเอ้ยนำอันนี้เดี๋ยตอนนั้นใบแฟนก็เคยไปหาทายแล้วพี่น้องนี่ไปใส่ไปต่อแบบนี้ไปไปหาโนไม้ยนำพี่น้องอยู่ทางเทิงเดี่ยมีโนไม้เดี๋ยวพี่น้องเดินโนม้ยไล่นี่พุ่นเห็นแล้วเห็นแล้วโนไม้พุ่นเลยเดี้องเอ้ยนี่พี่น้อง hên nó mày thì bộ giặc đứa, phí nó nằm nó mày ôi thế mà suông ném nhầm bực lại đó thì nó đưa nó mày đưa nhầm bực lại thì nó rồi <laughs> <laughs> น่าเลี่ยมน่าแล้วบ่ได้น้องใหมน่าวีเทรนเป็นประตูอ่ะนี่น้องม้พี่น้องแต่ว่ายังน้อยเดีนบวไปเอาเนาะนี่นี่เห็นบ่พี่น้องเลยมันยังน้อยพี่น้องเลยตกตาโอ้โหกระปูไล่เลยโหูหมืนพี่น้อยเตี้ยนเลยวัวแดดตัวนึงพี่น้อง ได้บ mm. ่นี่เออได้พี่น้องเอ้ยกระปูกรปูได้กรปูหัวย่างนี้น้อยๆพี่น้องแต่ว่ากรปูหลายเลยเป็นงหูบงกมเนาะก บุได้ไปอันน,อนั้นบุได้เละเนียงกลางคืนพี่น้องการกลางคืนเนาะเอาก้าไปต่อไอ้มันพี่น้องทางมันเป็นบวกนี่บาดตกตาโบบบอกรโปกำลังขุดพีเนอะ โอ้นี่ก็กลน,น์เหมือนพี่น้องเลยไล่เลยในก็แม่นเลยบูดเลยพี่น้องบอูดบ,บูพันบอูบนนบอะไรนี่ก็แม่นพี่น้องนี่นี่กลนกลนกระปูโอ้โอ้โก,กระปูพี่น้องเธอกระปูบอกหน่อยเธอกระปูพี่น้อง เป yup. ็นยังมันกัดแม่บอกมันกัดบ่มันนี่ปูพี่น้องปูนิบมือมาตุกตาเลยพี่น้องเลยแล้มันกัดปูที่ใช่กัดได้ยนพี่น้องเนาะอยู่หากินนี่แหละ ทําภาษาชีวิตเด็กบ้านนอกพี่น้องเอ้ยมากินพิซซ่าบ่มีดอกได้แต่หากระปูหาหวยเด้นอใหม่พี่น้องนี่เราได้แต่นอนเดียวเนาะ ก้นกระปูลายเลยรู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 กระปูได้เยวอน้องใหม่คุณนำไปหาไปเอาไปดุกลาขึ้นไปเอาไปเด็ดไหนพอได้กินพี่น้องเอ้ยดุไปหาต่ ่น่นำหน่งงอยุกสามนอเลยก็อพอได้กินพี่นนอะดูไปฮะ พอได้ต้มกินจำเจียวเสิร์ฟว่าบรรยากาศสีมันมืด này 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 ta thua là mọt tụt ta coi chặt còn nhanh hơn kim sập sạp Chăm treo tôm nó mày chăm triệu luộc phắc sụt nhót sẹp nhỏ anh à này hoài nhăng này

เลยอู้นี so ่พี่น้องนี่กระปูนี่เห็นบ่ไปเดินกันไปไปเห็นสีเงี่ยงให้เบิ่งในในกนนี่นี่พี่น้องเห็นบ่ในบ่นในในในหูนี่พี่น้องในหูนี่เห็นบ่ในบ่ตีนมันเน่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  cú đấy hẳn là phi nông này hết một hồi tiền rồi, bước đầu bây đâu, bay mình đột lùng rồi. ไปแล้วบ่ายูแหละว่ายี่ลี่เดี๋ยวแทนบ่หัวมันมีหูอยู่ทางในนี่พี่น้องได้บ่ฮานอพี่น้องฮานอโอ้ได้ร้ายไปขึ้นวะได้ฮานอแล้วพี่น้องโอ้หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยตามธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้อยู่รู้ลาพี่น้อง บรอกินสเต็กบรอกินสปาเกตตี้น้องพี่น้องเนาะบรอกินอ่ะอย่างี้ยพิซซ่าแต่เกิดมายังไม่เคยกินสามี่น้องพิซซ่าเป็นอะไรเนาะออกจากหูหนุงไล่ยยุงพี่น้องโอ้อยู่ทางไหนทางท้องนาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางนอกไหนเด้อ ก็โตเขากำลังเคี้ยวสะอมเลยพี่น้องนี่สวยสดงดงามเลยพี่น้องเลยเขาเนี่นี่โอ้เขากำลังงามนี่พี่น้องาต